พาเพื่อนต่างด้าวเที่ยวไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโครงการดีๆ ที่นายจ้างแรงงานต่างด้าวและเพื่อนๆแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยไม่ควรพลาด กับโครงการพาเพื่อนต่างด้าวเที่ยวไทย ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศลักซ์แพลนเนทจำกัด บริษัท ลัคกี้สตาร์ ทรานสปอร์ต จำกัด และ Labour insure ประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวและผู้ติดตาม บริษัทประกัน แปซิฟิค ครอส โดยโครงการพาเพื่อนต่างด้าวเที่ยวไทย จุดประสงค์ก็เพื่อให้แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทย ได้ท่องเที่ยว พักผ่อน ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทย ให้มีความเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ซึ่งโครงการพาเพื่อนต่างด้าวเที่ยวไทย เป็นโครงการที่มีส่วนในการช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำงานให้กับแรงงานต่างด้าวมากยิ่งขึ้น มีงานวิจัยระบุว่าถ้าคนเราทำงานมากกว่า สองพัน ชั่วโมงต่อปี จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพลดลง ดังนั้นพนักงานที่ทำงานน้อยกว่า สองพัน ชั่วโมงต่อปี หรือคนที่ไปเที่ยวอย่างน้อยปีละสองครั้ง จึงมักจะมีศักยภาพในการทำงานมากกว่า เพราะการท่องเที่ยวเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง จะทำให้เพื่อนแรงงานต่างด้าวผ่อนคลายความตึงเครียดจากการทำงาน เติมไฟในการทำงาน และการไปท่องเที่ยวยังช่วยให้เรามองโลกในแง่บวกมากขึ้นเพราะในทุกการเดินทางมักจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นโลกในมุมที่กว้างขึ้น ได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ และความแตกต่างที่อยู่รอบตัวในแบบที่เราไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งสิ่งนี้เองจะทำให้เราเข้าใจคน สังคม วัฒนธรรม และโลกในแง่มุมที่หลากหลาย โดยไม่ยึดติดอยู่กับกรอบความคิดแบบเดิมอย่างที่เคยเป็นตลอดจนยังเป็นแรงบันดาลใจทางความคิด ซึ่งผลักดันให้ชีวิตเดินต่อไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเอง โครงการพาเพื่อนต่างด้าวเที่ยวไทย มุ่งเน้นจัดทริปท่องเที่ยวให้ตอบโจทย์ความต้องการของเพื่อนต่างด้าว มีไกด์ที่มากประสบการณ์และล่ามมืออาชีพพร้อมเลือกสรรเมนูอาหารรสชาติถูกปากเพื่อนต่างด้าวไว้รองรับ และบริการเสิร์ฟของว่างบนรถให้อิ่มท้องเติมแรงพร้อมเที่ยวเต็มที่ เดินทางปลอดภัยและสบายใจ เพราะมีประกันอุบัติเหตุทุกที่นั่งจาก Labour insure ประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวและผู้ติดตาม บริษัทประกัน แปซิฟิค ครอส พร้อมอำนวยความสะดวกสบายในการเดินทาง โดยบริการรถบัสมาตรฐานกรมการขนส่งกับ Lucky Star Transport พาเพื่อนต่างด้าวเที่ยวไทย โครงการดีๆที่ไม่ควรพลาด ท่องเที่ยวตามรอยเอกลักษณ์ความเป็นไทย ได้รับบริการที่ดี สะดวก ปลอดภัย ท่องเที่ยวอย่างมั่นใจ กับโครงการพาเพื่อนต่างด้าวเที่ยวไทย